ปิ้ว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 เรามาเล่นน้ำสงกรานต์กันไหมคะทุกคน
คำเตือน รายการนี้มีขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียง ภาพ และความไร้สาระปะปนอยู่ ดูด้วยความสนุกและโปรดอย่านำไปทำตามนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yahoo นะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็มีคำถามจะมาถามเพื่อนๆกันค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการกำจัดขนในร่างกายไหมคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าทุกคนต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะมันเป็นปัญหาที่แบบ oh my god ค่ะก็เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการรีวิวเครื่องเลเซอร์นั่นเองค่ะ เย้ตบมือค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะไปดูเครื่องเลเซอร์ที่เราจะเอามารีวิวกันค่ะแทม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  ค่ะซึ่งเครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะคะก็เป็นของ Lescolton นั่นเองนะคะค่ะแล้วก็มาดูด้านในกันนะคะว่าเครื่องเลเซอร์ตัวนี้ตอนที่ซื้อมามีอะไรมาให้เราบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเครื่องตัวนี้เราซื้อมา 2,300 ค่ะ ซื้อมาจากใน Shopee ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะค่ะก็ด้านในนะคะก็จะมี เครื่องเลเซอร์ค่ะแน่นอนว่ามันต้องมีเครื่องเลเซอร์อยู่แล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์นะคะก็แบบว่าจับถนัดมืออยู่นะ แล้วก็หัวเครื่องเลเซอร์นะคะจะมีสีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะซึ่งสีเหลืองนะคะจะเอาไว้ใช้สำหรับกำจัดขนนะคะซึ่งสีแดงนะคะจะเอาไว้ใช้สำหรับพวกแบบทำให้ผิวใสไร้สิวอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะค่ะซึ่งสีเหลืองนะคะที่เอาไว้สำหรับกำจัดขนก็จะมีอยู่ 300,500 ช็อตค่ะส่วนสีแดงนะคะก็จะมี 1,500 ช็อตค่ะค่ะก็มาดูชิ้นต่อไปกันเลยนะคะค่ะก็จะมีนี่ค่ะสายชาร์จเพราะว่าเวลาใช้นะคะเราต้องชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีหัวชาร์จแถมมาให้อีก2หัวค่ะก็จะแถมมาให้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นแว่นตานะคะคือทุกคนก็จะเห็นแล้วก็จะแบบเอ้ยมันแว่นตาเหรอทำไมมันหน้าตาแปลกๆใช่ไหม ใช่คือมันหน้าตาแปลกมากแล้วตอนเนี้ยคือตั้งแต่ซื้อมาใช้ใช่ไหมก็คือแบบยังไม่รู้ว่ามันใส่ยังไงอะนี่เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะคือเรางงว่ามันต้องใส่ยังไงอะแบบอันนี้นะคือเอาตรงเนี้ยไว้ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันคืออะไรครับ เนี่ยมันก็จะชนใช่ไหมถ้าสมมติว่าเอานี้ไว้ด้านบนก็จะ โอ๊ย <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้แป๊บนึงนะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วมัน ก็งงว่ามันจะเอาอยู่ด้านบนทำไมอ่ะเนี่ยงงอ่ะใส่แล้วเหมือนแมลงวันไหม <laughs> แมลงวันสีเขียว ก็ตัวนี้ก็ขอข้ามไปก่อนนะเพราะไม่รู้จริงๆว่าใส่ยังไงยังไงมันก็ควรใส่เนาะเพราะว่าเลเซอร์มันมีผลต่อสายตาด้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ ปุ๊ด โอ้ ปุ๊ด ไม่เป็นไรค่ะมันใส่ได้นะคะก็แค่ต้องซ่อมนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ค่ะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นคู่มือนั่นเองค่ะก็จะเป็นคู่มือทางภาษาอังกฤษแล้วก็คู่มือภาษาไทยนะคะเราจะมาสาธิตวิธีใช้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะไปดูกันเลยค่ะก็แล้วก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้ค่ะโอเคค่ะเวลาเปิดนะคะนี่จ้าเปิดตรงนี้เลยค่ะกดค้างไว้นะคะให้มันเป็น on ค่ะแล้วตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันเหลืออีก 300,108 ช็อตนะคะก็คือว่าตอนแรกที่เราบอกมันมี 300,500 ช็อตใช่ไหมมันก็จะโชว์ว่าเราสามารถใช้ได้อีกกี่ครั้งซึ่ง 1 ครั้งก็เท่ากับ 1 ช็อตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ได้อีก 300,108 ครั้งค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงจอมันก็จะขึ้นแบบเป็นขีดให้เนี่ยคือขีดตรงนี้ใช่ไหมมันจะบอกระดับความแรงนะคะว่าเราอยากให้มันแรงมากแรงน้อยยังไงก็คือถ้าเป็นระดับ 1 2 3เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็น4กับ5นะคะก็จะ เจ็บนิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ทนได้นะคะมันไม่ใช่เจ็บจนทนไม่ได้มันก็เหมือนมดกัดเหมือนมดกัด ค่ะแล้วก็จะมาลองใช้กันเลยนะคะก็คือตรงไหนก็ได้นะทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะก็เราจะใช้ตรงนี้ละกันนะตรงเนี้ยโอเค แล้วก็วิธีใช้นะคะก็คือนี่เอาเข้าไปเลย ถ้าสมมติว่ามันตรวจจับขนใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟสีเขียวกระพริบนะคะก็ตรงนี้เลยคือมันจะกระพริบนี่ ค่ะก็แสดงว่าแบบอารมณ์แบบเอ้ยฉันเจอขนแล้วนะฉันจะกำจัดขนให้เธอเองอะไรอย่างนี้นะคะก็นี่ค่ะก็กดเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่แบบกดเข้าไปก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องดูอะค่ะเพราะมันเป็นเลเซอร์เนาะก็แบบอาจจะหลับตาหรือว่าบิดหน้าหนี <laughs> อาจจะหลับตาหรือว่าหันหน้าหนีเอ้ย อาจจะหลับตาหรือว่า หันหน้าหนี โอเคอาจจะหลับตาหรือว่ามองไปทางอื่นก็ได้นะคะเรานึกคำภาคกลางไม่ออกโอเคค่ะก็หันไปอย่างนี้นะแล้วก็แบบอาจจะหลับตาเล็กน้อยอย่างนี้ก็แบบ นี่คือมันแค่นี้อะทุกคนมันแค่นี้จริงๆมันไม่ได้เจ็บอะเนี่ยโอเคก็แบบ นี่มันแค่นี้ ซึ่งเนี่ยเวลากดตอนจะช็อตก็คือกดตรงนี้เลย นี่ค่ะก็สำหรับเรานะคือเราใช้มาประมาณตั้งแต่ต้นปีอะก็คือเราใช้สำหรับรักแร้ขนขาขนแขนอุ๊ย สำหรับเรานะคะที่เราใช้มาเราใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะเขาบอกว่าถ้าใช้มาได้สักพักหนึ่งสัก 2-3 เดือนก็อาจจะเป็นเดือนละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราใช้มาคือช่วงแรกๆใช่ไหมขนมันก็แข็งหรือว่ายาวแบบสีเข้ม แต่พอใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ขนมันก็จะบางลงแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นตรงที่เราเลเซอร์นะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเลเซอร์ที่เราใช้นะคะแบบใช้มายังไงกี่เดือนอะไรยังไงแล้วก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยค่ะ ค่ะส่วนคนที่อยากให้เรารีวิวสินค้าอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะว่าแบบอยากให้รีวิวอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สมมติว่าอยากซื้อมาใช้ใช่ไหมแต่แบบไม่กล้าซื้อกลัวมันไม่ดีเงี้ยให้เราลองใช้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ